Toyota Corolla Cross คุณผู้ชมคันนี้ประหยัดน้ำมันเกือบ ยี่สิบห้า โลลิตรนะฮะประหยัดมากๆคุณผู้ชมนะครับได้เป็นรถ crossover สภาพสวยแบบนี้เลขไมล์ใช้งานเบาๆเพียงหลักหมื่นโล ใครสนใจนะครับผมบอกได้เลยว่าตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะฮะรีวิวละเอียดเหมือนกับว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาชมตัวรถเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ใครชอบใครสนใจ Corolla Cross อยู่นะฮะ หนึ่งจุดแปด เป็นตัว Hybrid Premium ปี ยี่สิบสอง นะ ตามผมไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดอีกแล้วนะครับเรามาอยู่กับช่องเซลล์หนวดรถมือสองไม่ติงนังนะคุณผู้ชม อันนี้คือช่องใหม่ผมนะนะฮะบอกเลยว่าจะคัดรถดีๆนะฮะรถสภาพสวยๆนะครับมาให้คุณผู้ชมเลือกกันอีกแล้วนะฮะกับ crossover คันนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เป็นตัว Hybrid Premium คุณผู้ชมนะฮะเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับแต่ออปชันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ตัวท็อปเลยนะนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินคุณผู้ชมหรือว่าสีเทาอ่อนๆนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบรถสีนี้อยู่นะจับจองกันให้ทันนะครับราคาดีมากคุณผู้ชม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่มาถึงผมเปิดราคาก่อนเลยนะครับฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคุณผู้ชมผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนี่แหละนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะครับฟรีดาวน์ได้เลยถ้าเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นั่นเองนะฮะแล้วเลขไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมนะครับได้รถสภาพสวยแบบนี้ไปใช้นะผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสภาพตัวรถคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ก็ล้างมาบางส่วนนะแต่ยังไม่คลีนไม่หมดนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวต้องมีการปรับสปาขัดภายในนะครับเคลือบให้อีกรอบหนึ่งดูแลช่วงลงช่วงล่างให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูสภาพแรกเข้าเลยคุณผู้ชมนะครับเรียกว่าแรกเข้าเลยก็ได้นะครับแค่ผ่านน้ำแรกเฉยๆนะฮะนี่ตัวนี้นะครับเป็นไฮบริดพรีเมียมนะคุณผู้ชมไฟเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสีขาวแบบนี้นะครับตัวโคมไฟเนี่ยนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะคุณผู้ชมคือปรับสูงต่ำได้เลยอัตโนมัติด้วยนะฮะตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้นะฮะโลโก้โตโยต้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงินคุณผู้ชมเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันคุณผู้ชมมากกว่าเกือบ ยี่สิบห้า โลลิตรได้เลยนะนะครับสำหรับเจ้าคันนี้กระจงกระจังหน้าเนี่ยสวยงามคุณผู้ชมนี่ดูได้เป็นสีดำแบบนี้เลยและทะเบียน สองเจ็ดสองสี่ กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวบอกได้เลยว่าคันนี้นะต้องมีตรวจรถให้นะครับจากบริษัทกลางนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันนะคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของผมเนี่ยไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่แน่นอนนะฮะเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นที่เพชรยนต์แน่นอนคุณผู้ชมนะครับเพชรยนต์เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะนะฮะไม่เอาชื่อเสียงมาแลกกับตรงนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับดูผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะคุณผู้ชมดูมุม นี่บางๆเสียงบางๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมานะครับและนี่คือฝากระโปรงเดิมไม่เคยทำสีรอยต่อตัวรถนะครับกันชงกันชนนี่แนบสนิทคุณผู้ชมดู นะครับซุ้มล้อนะฮะก็จะมีคิ้วมาให้แบบนี้นะครับมาพร้อมแม็ก two-tone รอยปัดหน้าเงาขอบสิบแปดนิ้วยางสองสองห้าคุณผู้ชมทับห้าสิบคุณผู้ชมยางเป็นมิชลินนะครับผมตัวปี สองพันยี่สิบสี่ Primagency สี่นะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ดิสเบรก เอ บี เอส นะฮะมีกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ให้ครบเลยคุณผู้ชมนะครับให้ดูตัวโช้คอัพนะครับโช้คอัพเดิมนะฮะ mark สีเดิมโรงงานมาครบ สันเหลี่ยมมุมนะครับผมตัวรถครบถ้วนและดูดอกล่องยางคุณผู้ชม นะฮะใหม่ไหมนะฮะคือไม่ค่อยได้สัมผัสพื้นเลยนะคันนี้ยางยังนิ่มอยู่เลยใช้กันไปยาวๆคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับดอกร่องยางไม่มีแตกลายงา อ่ะขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ติดสายนิดนึงนะฮะเรามาดูกันต่อคุณผู้ชมในเรื่องของตัวกระจกนะครับตัวนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะภาษีพรบเนี่ยผมก็ต่อให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะฮะกระจกมองข้างหรือว่ากระจกพับเนี่ยนะครับจะเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวและสำคัญเลยคือมี blind spot monitor มาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับตัวนี้โลโก้ไฮบริดเนี่ยมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับด้านข้างนะผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยงามนะครับชัดเจนคุณผู้ชมไม่มีบุบแล้วไม่มีรอยลักยิ้มมานะครับเป็นรถ crossover ที่เน้นเดินทางไกลนะฮะประหยัด อึดถึกทนและเครื่องเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Altis นะฮะ หนึ่งจุดแปด นะฮะใช้รหัสเครื่อง สอง เอ็น แซด นะครับตัวนี้นะฮะมี blind spot นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตามาด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับเวลามีรถผ่านนะครับด้านข้างเขาก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะครับบอกได้เลยว่าความปลอดภัยนี่ครบเลยนะภายในนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวมาสวยๆแบบนี้ปูพรมปูผ้ามาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างตัวรถคุณผู้ชมเป็นสิ่งแรกนะครับที่เราดูรถมือสองนะเพราะว่าอะไรนะครับจะไม่จะได้ไม่เจอนะฮะรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมบอกผมการันตีอย่างเดียวคุณผู้ชมต้องเห็นด้วยกับต้องเห็นกับตาตัวเองด้วยนะนะครับผมบอกอย่างเดียวอย่าไปเชื่อนะต้องเห็นด้วยนี่ผมต้องพาดูแบบนี้ด้วยนะครับโครงสร้างเนี่ยต้องดูแบบละเอียดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะว่ารถมีการช้ำมีการชนมีการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมาไหมนะครับมันการันตีได้หลายอย่างเลยนะฮะซอกนงซอกน็อตคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ด้านข้างไม่มีละองละอองสีพ่นสีทับมานะครับพื้นนะฮะเดิมนี่สันเหลี่ยมร่องนะฮะไม่มีบุบไม่มียุบสปอตนะครับด้านล่างเดิมไหมเดิมนะฮะกลมสวยเม็ดต้องกลมต้องสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนี่ นะครับแกะได้ทุกมุมนะฮะแผ่นเพจนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มผลิตเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมและตัวนี้นะครับฝาประตูน็อตยึดเสาบีคุณผู้ชมดูนี่นะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมสภาพสวยเลยนะฮะด้านบนด้านล่างสภาพสวยงามคุณผู้ชมนะครับนี่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนี่เบอร์สิบเอ็ดนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ภายในรถนะฮะก็ คร่าวๆก่อนนี่คอนโซลคุณผู้ชมดูนะครับล้ำไหมเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับขอชมรอบคันฝั่งนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมนะครับหลังโค้งหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมดู ไม่มีสีดงสีด่างนะครับผมนี่เห็นไหมครีบฉลาม shark fin มีให้ครบแล้วนะครับด้านหลังกว้างนั่งสบายคุณผู้ชมนะฮะเป็นรถ crossover ที่เน้นเดินทางนะครับออกต่างจังหวัดบ่อยๆนี่เบาะปรับพับได้แบบนี้เลยเพิ่มพื้นที่การเก็บของเก็บสัมภาระนะครับอันนี้อาจจะเป็นคราบน้ำยาเดี๋ยวผมให้พี่พี่พี่ช่างนะครับดูแลทำความสะอาดให้นะครับเพราะว่าตัวรถคันนี้งานยังไม่ยังเก็บไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะฮะตัว ยู เอส บี ชาร์จด้านล่างมีมาให้สองช่องนะคุณผู้ชม เห็นไหมมันจะมีฝาปิดมานะครับสองช่อง ช่องแอร์นะครับมีให้ครบนะฮะคนนั่งแถวสองเนี่ยไม่มีร้อนแน่นอนด้านในกว้างนะครับนั่งสบายคุณผู้ชมไม่อึดอัดไม่แคบนะฮะตัวน็อตยึดนะครับแผงประตูประตูเดิมเลยคุณผู้ชมสังเกตดูนะ อันนี้คือโครงสร้างเดิมมีที่วางกงวางแก้วมาให้ครบภายในนะครับที่วางแขนพักศอกจะเป็นหนังหมดเลยนะครับรายละเอียดตัวรถครบถ้วนผมแจ้งตรงทุกอย่างมีตำหนิตรงไหนผมบอกหมดนะนะครับไม่มีกั๊กอยู่แล้วคุณผู้ชมนี่ดู สปอตเม็ดอาร์คนะครับรอยคีบ robot เดิมโรงงานก็ยังมีมาเห็นไหม นะครับสันเหลี่ยมมุมรถสวยนะฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาผมรับประกัน warranty ให้คุณผู้ชมนะครับถ้ามีนะยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะฮะฟรีดาวน์ได้คุณผู้ชมเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะฮะแล้วผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น สามพัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้เลยอันนี้คือ rate ฟรีดาวน์นะถ้าไปป้ายแดงคุณผู้ชมต้องใช้ดาวน์เป็นแสนนะคุณผู้ชมถึงจะผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับหลายแสนเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่นี่คือคุณผู้ชมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพี่ๆที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวจบนะครับผมมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถได้หมดเลยนะฮะแต่ขออย่าติดล่าช้าอย่าติดแบ็คลิสต์บูโรก็พอคุณผู้ชมนะครับแค่นี้เลยนี่สวยๆได้รถสวยๆแบบนี้ไปขับนะครับอนุมัติไวภายในวันคุณผู้ชมเอกสารครบนะครับรอผลแป๊บเดียววันเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะด้านทงด้านท้ายนี่สวยงามตามท้องเรื่องคุณผู้ชมนะครับมีโลโก้ Corolla Cross มาให้เรียบร้อยระบบไล่ฟงไล่ฝ้ามาครบนะครับฝาท้ายเป็นโช้คอัพไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชมมีตัวกันนงกันหนีบมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับสวยและด้านในกว้างคุณผู้ชมขนของขนสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยดูรางน้ำด้านหลังนี่เราสังเกตนะครับรางน้ำตรงนี้ต้องไม่คดไม่งอนะคุณผู้ชมนะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์คนี่พวกนี้นะครับอันนี้คือสภาพเดิม เดิมมาจากโรงงานเนี่ยต้องไม่มีถอดไม่มีขันเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเขาเรียกว่าร่องรางน้ำพวกนี้นะครับเป็นร่องยาวๆแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม นะฮะต้องไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับไม่มีร่องรอยการเคาะอันไหนที่มันมีการเคาะมาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยคุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้ไม่มีมานะฮะตัวนี้นะครับด้านในกว้างนั่งสบายมีชุดปะชุดซ่อมไปให้นะครับผมแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือครบนะฮะแต่ไม่มียางอะไหล่มานะครับสำหรับรถปีใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่มาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นด้านล่างนะฮะเพิ่มพื้นที่การเก็บของเข้าไปอีกนะครับตัวฝาท้ายนี่ครับเป็นฝาท้ายเดิมนะคุณผู้ชมดู สีเสือเสมอกันหมดไม่มีสากนะครับ นี่ปิดฝาท้ายก็มีมาให้ครบนะครับเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันกล้องถอยมีให้คุณผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าความปลอดภัยนี่ครบสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มด้วยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทและคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมสวยมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้าง นะฮะทั้งสี่มุม นี่ ปล่อยเม็ดอาร์ครบถ้วนนะครับผมใครที่สนใจอยู่นะฮะกับรถมือสองสภาพสวยนะครับผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ แจ๋วจริงนะครับคันนี้และฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ใช้เงินออกรถนะครับผมก็ นี่คุณผู้ชมดูนะครับปล่อยเม็ดอาร์คสวยงามเห็นไหม นะครับใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับผมกับเจ้าตัว Toyota Cross คันนี้อยู่นะติดต่อมาหาผมได้เลยประหยัดน้ำมันมากนะครับใครที่ใช้อยู่ก็จะรู้เลยว่าเป็นรถที่ขับดีช่วงล่างดีนะครับเครื่องทนไม่จุกจิกงอแงนะฮะแล้วก็ maintenance เนี่ยดูแลรักษาค่อนข้างถูกนะครับอ่ะเรามาดูนะฮะตัวกระจกเป็นไฟฟ้านะครับผม central lock มีให้ครบปรับครับกระจกเป็นจอยสติ๊กนะฮะตัวนี้นะครับผมด้านในก็จะเป็นตัว เบาะหนังนะครับเดินด้ายสีขาวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับผมปรับแปดทิศทางนะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมอยู่ครบแล้วก็ตัวเบรกมือเนี่ยจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับเบรกมือจะไปอยู่ที่เท้าแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross นะฮะใช้งานได้ง่ายคุณผู้ชมนะฮะปรับไฟสูงต่ำได้ห้าระดับ นะครับตัวเปิดฝาท้ายเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านล่าง นะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าถ้าเราไม่ได้ขับเนี่ยพวงมาลัยเขาจะล็อกแบบนี้ นะครับเราต้องสตาร์ทรถก่อนคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็นี่กุญแจจะเป็นประมาณนี้ นะครับ Corolla Cross นะครับกุญแจสวยไหม สวยมากนะมีสองดอกไปให้เนี่ยถ้าเราเปิดฝาฝากระโปรงค้างไว้มันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ผมเปิดประตูให้ได้ยินเสียงเลยนะ นะฮะ คุณผู้ชม และนี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับผมนี่เห็นไหม สวยคุณผู้ชมและสภาพดีแบบนี้เลย นะครับ อัตราการเร่งดีนะฮะประหยัดน้ำมันเครื่องเงียบ นะครับอันนี้คือการทำงานของระบบเครื่องยนต์ นี่คือระบบไฟฟ้านะครับ นิ่งมากคุณผู้ชมพวงมาลัยก็จะปลดล็อกแบบนี้นะครับถ้ารถสามารถขับได้นะ เมื่อกี้สังเกตดูถ้า รถไม่ได้สตาร์ทพวงมาลัยเขาจะล็อก นะครับแต่คันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ได้มีปลดล็อกอะไรไม่ได้มีล็อกอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะพวงมาลัยมี cruise control เป็นพวงมาลัยหนังอย่างดีคุณผู้ชมดู นะครับเบามากนะผมใช้แค่ปลายนิ้วเนี่ยคุณผู้ชมดูเกี่ยว เห็นไหมนิ้วเดียว เกี่ยวได้เลยนะครับพวงมาลัยเบามากควบคุมทิศทางค่อนข้างง่าย นะฮะรถไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับหน้าจอตรงกลางที่เป็นหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยเลขไมล์หกหมื่นแปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ไมล์ใช้น้อยมากๆเลยคุณผู้ชมดู ปรับการตั้งค่านะครับได้หมดเลย Blind Spot สามารถปิดได้ อาร์ ซี ที เอ นะครับตั้งค่ารถยนต์นะครับผมได้หมดเลย โหมดประหยัดพลังพลังงานนะฮะ มีครบใครสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Corolla Cross คันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะโดยไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม นี่เส้นบอกระยะชัดเจนนะครับผมแล้วก็เมนูภาษาไทยด้วยนะครับอันนี้คือจอเดิมจาก Toyota คุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหม นะครับไฟฉุกเฉินติดครบนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Air Auto Duo Channel มีระบบไล่ฝ้าให้ครบ นะครับ คอนโซลดีไซน์สวยงามนะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นรถค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะฮะหัวเกียร์นี่ยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมดูหนังนะครับยังสวยอยู่ อี วี Mode นะครับการลื่นการถลายโหมดการขับขี่ก็จะมีโหมดสปอร์ตโหมด Power โหมด Eco โหมด Normal นะครับผมนี่ก็มีสามโหมดสีแดงสีเขียวนะครับสีน้ำเงินนะฮะเป็นโหมด Normal นี่สวยๆแบบนี้เบรกมือก็จะอยู่ที่เท้านะครับ เห็นไหม ผมเหยียบซ้ายสุดเลยนะ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชมนะครับเบรกมือก็จะอยู่ที่เท้าเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมคอนโซลดีไซน์สวยนะครับที่วางแขนพักศอกก็จะหุ้มหนังมาแบบนี้นะครับมาพร้อมกับ outlet charge ด้านในที่มีฝาปิดมาให้นะครับตัวนี้นะครับเอกสารคู่มือการใช้งานตัวรถนี่อยู่ครบเลยนะ นะฮะ นี่คุณผู้ชม เป็นรถ เอ่อน่าจะเป็นรถบริษัทนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานนะ ถ้ารถหน่วยงานเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูนะว่า เขาจะมีการเอารถเนี่ยเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะ นะฮะ โดยพร้อมๆกันคุณผู้ชมอ่ะเป็นรถหน่วยงานคุณผู้ชม นะครับเพราะว่าเสียภาษีนะครับสองเท่าของบุคคลนะฮะถ้าเป็นรถบุคคลเนี่ยภาษีมันจะยื่นแบบว่าไม่แพงเท่านี้คุณผู้ชมถ้ารถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเป็นสองเท่าทันทีนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานนะฮะปลดระวางนะครับประวัติศูนย์นะฮะมีให้เห็นแน่นอนคุณผู้ชมใครที่สนใจอยู่นะครับผมกับเจ้าคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหาผมได้เลย นะครับฟรีดาวได้จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนสบายๆดอกเบี้ยเบาๆคุณผู้ชมนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นี้คือดอกเบี้ยเริ่มต้นนะและด้านบนเป็นสีดำหมดเลยคุณผู้ชมใครชอบสีดำคุมโทนนะครับมาจัด Corolla Cross ได้เลย นะครับโอ้โหสวยจริงนะฮะ ใครที่สนใจนะครับผมกับ Cross นะฮะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับคันนี้ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์นะฮะโครงสร้างเนี่ยผ่านไปแล้ว ออปชั่นผ่านไปแล้วนะครับเรามาดูเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์เนี่ยสวยไหมนะครับฟิล์มเนี่ยติดเป็น สาม เอ็ม นะคุณผู้ชมรอบคันเลยนะครับ ผู้ชมสังเกตดูเครื่องนะครับผมนี่ นะฮะเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมแบต warranty ยังเหลือนะฮะและดูเครื่องยนต์คุณผู้ชม ใหม่มากนะครับฝาเครื่องเนี่ยไม่มีคราบของเหลวหยดเยิ้มเลย นะฮะ นี่เป็นไงหัวทงหัวเทียนผมเช็คให้หมดนะครับสภาพดีนี่ดูตัวแบตนะครับ warranty สิบปีจาก Toyota ยังอยู่นะฮะกระปุกกระโปรงกระปุกเบรก เอ บี เอส นะครับ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบเบ้าโช้คนะฮะคานหน้านะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมสภาพดีแบตเตอรี่ปีหกแปดนะครับเดือนเจ็ดนี่สวยๆคานหน้าคานหม้อน้ำนะครับผมตรงสวยกริบแน่นอนคุณผู้ชมสภาพดีแน่นอนใครสนใจนะครับผมกับเจ้าตัว Corolla Cross อยู่นะเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ฝาไม่เคยแกะคุณผู้ชมนะครับปั๊ม Toyota เห็นไหมฝาเดิมแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศซีลยางนะครับผมเดิมแท้แน่นอนนะใครที่สนใจกับ Cross คันนี้ก็มาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลยเสียงเดินเงียบนะครับไม่ผิดปกติใดๆนะฮะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ